กรรมเล่าเรื่อง EP 3 ตอน กรรมหนัก เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ที่ตัวดิฉันเองกลับมาเล่าในเพจที่ปิดไป ประมาณ2ปี โดยวาดรูปเองทั้งหมด นะคะ ฝาก เพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาอาที่ชอบฟังเรื่องเล่า สอดแทรกคติธรรม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง จากภาคใต้ มีพี่สาวคนสนิทนะคะที่อยู่ที่ภาคใต้ ได้ส่งรูปถ่ายมาให้ตัวดิฉันเอง ใน inbox ส่วนตัวของ Facebook โดยถามว่า เองเห็นอะไรไหม ในภาพที่เห็นจากภาพถ่าย ก็คือเป็นรูปของคุณป้าท่านหนึ่ง ยืน ถือไม้เท้า ลักษณะการยืนเนี่ยยืนอยู่ภายในบ้านไม้ ซึ่งเป็นบ้านไม้ที่ใต้ถุนเปิดโล่ง ไม่มีฝาผนัง พี่เองก็ไม่ได้บอกรายละเอียด แค่เพียงส่งภาพมาให้ แล้วก็ ถามด้วยประโยค ข้างต้น ที่ได้พูดไว้ ดิฉันเองก็ได้ตอบไปว่า เห็นใครคนหนึ่งเนี่ย ขี่หลังคุณป้าท่านนี้อยู่ แล้วคุณป้าท่านนี้ แกป่วยใช่ไหม เหมือนมีอาการปวดท้องปวดหลัง แข้งขาก็จะแย่แล้วนะพี่ กรรมหนักของแท้เลยคือต้องแบก เราเองก็ พอเห็นภาพปุ๊บก็ลองพยายามถามวิญญาณที่เกาะหลังในภาพนั้น แต่เหมือนเขาจะพูดไม่ได้ ลักษณะการพูดไม่ได้ไม่ใช่เป็นใบ้แต่เหมือน ไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงเปล่งเสียงไม่เป็น เพราะไม่มีใครสอนไว้ พี่ก็ถามต่อว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะที่เกาะไหล่หรือเกาะหลังคุณป้านั่นน่ะ ดิฉันเองก็ไม่แน่ใจ แต่เห็นเป็นเงาประมาณผมยาวหยักโศก ตัวผอมๆพอมอง จ้องไปเรื่อยๆถึงได้เห็นว่าเป็นผู้ชาย ผอมกระหร่อง ลักษณะของการขี่หลังเนี่ย ปกติการขี่หลังมันต้องเอาขาสองข้างเกี่ยวเอว คนที่เราขี่หลังคล้ายๆขี่ม้าส่งเมืองที่เราเล่น กับ คุณพ่อตอนเด็กๆแต่ลักษณะของผู้ชายคนนี้ที่ขี่หลังคือ มือเกาะ คอคุณป้า แต่ขาเนี่ยปล่อยทิ้งตัวลงไป กรรมของคุณป้าก็คือ ต้องไปทำอะไรมาแน่ๆ ก็ภาพต่อมาที่ผู้ชายคนนี้ให้เห็นคือ ผู้หญิงคนนี้ตอนสาวๆเหมือนกระดกน้ำสีออกสีน้ำตาลเข้มเข้าปาก เพื่อขับบางสิ่ง ที่เคยได้ทำผิดพลาดออกมา เป็นภาพที่ไปกินเหล้า ในห้องของผู้ชายแล้วเมา ก็ ผู้ชายคนนั้นก็ มีอะไรกัน แล้วก็ท้อง จึงเป็นเหตุที่มาว่าคุณป้าท่านนี้ปวดท้อง มดลูกไม่ดี หนักหลังตลอดเวลาซึ่งพอนานวันเข้า ก็ปวดหลังปวดเข่า และร่างกายทรุดโทรมจนต้องใช้ไม้เท้านั่นเอง พี่บอกว่า เออใช่คนเนี้ย รู้จักกับแฟนแก แต่ไม่ได้สนิทกัน อยู่ๆก็ขอเพิ่มเพื่อนทาง Facebook มากับพี่ แล้ว ขอความช่วยเหลือ พี่ก็ส่งต่อมาถามตัวดิฉันเพื่อยืนยันว่า เห็น สิ่งผิดปกติหรือไม่ พี่บอกต่ออีกว่าคุณป้าท่านเนี้ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หลายๆที่ซึ่งตรวจแล้วก็ไม่พบอาการ ว่าป่วยด้วยโรคอะไร ซึ่งพอไม่หายคุณป้าก็เริ่ม พึ่งตำหนัก หลายตำหนัก และตัวคุณป้าเอง เมื่อไปตำหนักเหล่านั้นก็มักจะถามถึงเรื่องเด็ก ที่ตัวเองเคยกินยาขับออกเมื่อสมัยสาวๆว่าไปเกิดแล้วหรือยัง หรือว่ายังอยู่ และตำหนักเหล่านั้นก็จะตอบว่าไปเกิดแล้วล่ะไม่เห็นหรอก ซึ่งคุณป้าก็หมดเงินในการไปปรึกษา เยอะโขอยู่ แต่ก็ไม่หายจากอาการ ปวดท้องปวดหลังปวดขาปวดเข่าสักที ขณะที่ ตัวดิฉันเองกับพี่ที่ใต้กำลัง คุยกันอยู่นั้น อย่างที่บอกว่า ผู้ชายที่ขี่หลังพูดไม่ได้ เป็นลักษณะของการพูดไม่เป็น ก็เลยส่งความรู้สึกมา ให้รู้แค่ว่า ไม่ยอมลงหรอก จะเกาะอย่างนี้แหละ จะอยู่กับแม่ ตอนนั้น ก็ บอกพี่ไปว่าได้ยินแบบนี้ พี่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับ ไปบอกป้าคนนี้ว่า ให้หมั่นทำบุญ และเมื่อใดที่คุณป้า ทำบุญ ไปเรื่อยๆ ให้อุทิศบุญให้เด็กที่เกาะหลังนั้น ซึ่งก็คือลูกชายของคุณป้า ที่ไม่ได้มีโอกาสเกิดมาสมัยสาวๆนั่นเอง เรื่องนี้คุณป้าไม่ได้เล่าพี่สาวมานะคะ พี่สาวที่ใต้มานะคะ ก็พอพี่ไปเล่า ป้าคนนี้เขาก็ตกใจว่า เฮ้ยรู้ได้ไง ฉันไม่ได้เล่าใคร ฉันไม่ได้เล่าเธอเลยนะ ฉันไปแค่ตำหนักแล้วก็ไปถามที่ตำหนักเท่านั้น เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเคยกินยาขับมา คุณป้า ก็ตกกระใจพอสมควร พี่ก็บอกไปว่าวิธีการคือคุณป้าต้องหมั่นทำบุญค่ะ แล้วอุทิศบุญให้น้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องมีบุญมากเพียงพอ ที่พอจะรับรู้เรื่องราวว่าเหตุผลเพราะอะไร น้องจะค่อยๆปล่อยวางแล้วก็ถอยให้คุณป้าเอง แต่คุณป้าต้องทำ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ก็คือ ขออโหสิกรรม กับลูกคุณป้าที่ ไม่มีโอกาสมาลืมตาดูโลกแบบคนทั่วไปนั้น ด้วยใจจริง ถ้าไม่เช่นนั้นคุณป้ายังต้องแบกน้องเขาต่อไป เรื่อยๆไม่มีกำหนด คุณป้าเมื่อฟังอย่างนั้นก็รับปากว่าโอเคฉันจะทำฉันจะทำ ฉันอยากหายฉันจะทำพอทำไปได้สักวันสองวันก็โทรมาหาพี่สาวที่ใต้อีกละว่า ช่วยหน่อย เอาเร็วๆอ่ะ ฉันอยากหาย ทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วๆ คำถามนี้ย้อนกลับไปที่ผู้ฟังนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุติว่าทางกลับกัน ผู้ฟังเป็นผู้ถูกทำร้าย ลองเอาความรู้สึกของเด็ก ที่เกาะหลังคุณป้ามานะคะว่าเขาจะรู้สึกยังไง อยากเกิดแต่ไม่ได้เกิด ทำบุญ2 วัน อยากให้เขาอโหสิกรรมเร่งด่วน เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางเลย ต้องค่อยๆทำจนกว่าเขาจะยอมรับ แล้วมีบุญมากเพียงพอที่จะยอมไปเกิดใหม่ และยอมอโหสิกรรมให้คุณป้าด้วยใจจริงเช่นเดียวกัน ดังนั้นกรรมนี้ ก็ยังเป็นกรรมหนักสำหรับคุณป้าท่านนี้ต่อไปนะคะ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบุญบารมี แห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตุทุกพระองค์ และบารมีธรรมของครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกท่าน จงดลบันดาลให้บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติ ขออุทิศบุญนี้ ให้แก่ พ่อแม่ทุกชาติภพ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกท่าน เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย กัลยาณมิตร สรรพสัตว์ทั้งหลาย และตัวละครทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นตน ขอให้ อานิสงส์จากการได้นำเรื่องของเขาเหล่านั้นมาเล่าเป็นธรรมทาน จงดลบันดาลให้เมื่อใดมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ เมื่อใดมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ทุกท่านโปรดอนุโมทนาบุญ ฝากเรื่องเล่าของช่องกรรมเล่าเรื่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ